ลูกจ้างคนไหนที่ประสบอันตรายและกังวลเรื่องการมีงานทำ วันนี้เรามีตัวช่วยแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ นั่นคือศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน กองทุนเงินทดแทน
ที่ศูนย์ฟื้นฟูจะมีการให้บริการการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ เพื่อให้ลูกจ้างปรับตัว หรือเพิ่มทักษะอาชีพให้เหมาะสม กับสภาพการบาดเจ็บทางร่างกายและความสนใจ
นอกจากนี้ยังมีการวางแผนการฝึกด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อเตรียมเข้าทำงานในสถานประกอบการเดิม หรือเพื่อประกอบอาชีพอิสระในสาขาต่างๆ
เช่น งานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ซ่อมคอมพิวเตอร์ งานเกษตร ช่างยนต์ งานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ งานสิ่งประดิษฐ์ งานตัดเย็บเสื้อผ้า งานเครื่องทำความเย็น และเครื่องปรับอากาศ หรืออีกมากมายตามความสนใจ
เพราะเรารู้ว่าทักษะอาชีพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณ